Like a Hellcat.
Hi everyone, welcome back again to English class with Teacher Juk. How are you? I hope all of you will be great. สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูจุ๊กอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม วันนี้เด็กๆจะได้เรียนอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ Before to study, do you remember the important thing about wearing a mask? Don't forget to wear a mask all the time before you go out and wash your hands every time when you touch everything. ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะครูจุ๊กมีสิ่งที่จะย้ำเตือนนักเรียนตลอดเลย ครั้งที่แล้วครูจุ๊กก็ย้ำยังจำกันได้อยู่ไหมคะ ว่าให้นักเรียนสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน รวมถึงหมั่นล้างมือบ่อยๆ เป็นประจำด้วยนะคะ Okay, next, everyone, please take two books like this. ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนจะต้องไปเตรียมหนังสือสองเล่มนี้มาก่อนนะคะ เล่มแรกนะคะก็คือหนังสือเรียนนะคะ ส่วนเล่มที่สองนะคะก็คือหนังสือแบบฝึกหัดตามรูปเลยนะคะ ไปเตรียมมาเลยค่ะ Okay, please open your book and turn to page sixteen. ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะ ไปที่หน้า สิบหก นะคะ So today I will review the vocabularies that you had ever studied before. ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้ครูจุ๊กจะต้องมาทบทวนคำศัพท์ให้กับนักเรียนก่อน ยังจำกันได้อยู่ไหมคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนได้เรียนไปแล้ว มีคำศัพท์ทั้งหมดกี่คำคะ เก่งมากค่ะ ทั้งหมด สิบ คำนั่นเอง วันนี้เราจะมาทบทวนคำศัพท์นั้นกันเลยค่ะ The first one is tree. T R E E, tree. And this is leaf. L E A F, leaf. This is caterpillar. C A T E R P I L L A R, caterpillar. Okay, and this is rabbit. R A B B I T, rabbit. This is butterfly. B U T T E R F L Y, butterfly.
Flower. F L O W E R. Flower. Grass. G R A S S. Grass. This is tortoise. T O R T O I S E. Tortoise. This is guinea pig. G U I N E A P I G. Guinea pig. And the last one is snail. S N A I L. Snail. Okay, everyone, please take your activity book and turn to page twelve. Look at number two. Write the words from activity one on the list. เดี๋ยวครูจุกนะคะจะให้นักเรียนนะคะไปเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมานะคะ และเปิดไปที่หน้า สิบสอง นะคะ ข้อหนึ่งใหญ่นักเรียนทำกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะในสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้เราจะมาทำในข้อสองใหญ่กันค่ะ ข้อสองใหญ่ทำยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ Okay, on this page you have to write the words from activity one on the list. ในส่วนของหน้านี้นะคะ นักเรียนจะต้องเขียนคำศัพท์จากกิจกรรมที่หนึ่งที่นักเรียนทำไปแล้ว ซึ่งมีคำศัพท์ทั้งหมดกี่คำนะคะ ใช่แล้วค่ะ มีคำศัพท์ทั้งหมด สิบ คำ ซึ่งครูจุ๊กก็ได้ทบทวนให้ไปแล้วด้วยนะคะ ในส่วนนี้คำศัพท์ทั้ง สิบ คำนั้นนักเรียนจะต้องทำยังไง นักเรียนดูในกรอบสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะ ครูจุ๊กแยกประเภทเอาไว้ สอง ประเภท ประเภทแรกนะคะคือ animals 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 ก็คือสัตว์นั่นเอง และประเภทที่สองนะคะก็คือ plants plants ประเภทที่สองก็คือพืช ให้นักเรียนเอาคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ ไปเติมไปเติมเขียนในช่องที่เป็น animals หรือว่าสัตว์นั่นเอง และให้นักเรียนเลือกคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับพืช ไปเขียนเติมในช่องที่เป็น plants หรือว่าพืชนั่นเองค่ะ Okay, I hope this activity for today is easy for you. Thank you so much for watching. See you later. Goodbye.